18 กรกฎาคม 2565 มีข่าวช็อกที่นำความเสียใจและตกใจระคนกันมาสู่แฟนบันเทิงไทย เมื่อมีข่าวอดีตนักร้องบอยแบนด์ชื่อดังแห่งยุค 90 ซันนี่ยูโฟ หรือนายยานวรุษสุทธิวาฒเสียชีวิตภายในคอนโดย่านวังทองหลางด้วยสาเหตุระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว โดยมีเพื่อนร่วมวงอย่างนิคยูโฟเป็นคนแจ้งข่าวเศร้านี้สู่สาธารณชน หลายคนที่เติบโตมาในยุค 90 อาจจะยังจำภาพความนิยมของวงบอยแบนด์ยุคบุกเบิกวงนี้ได้ดี พร้อมๆกับจำได้ว่าการสูญเสียของวงยูโฟในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เรื่องราวตำนานชีวิต ปิดตำนานเบียร์ซันนี่ยูโฟจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา 4:30 น.วันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2536 ร้อยตำรวจเอกสุชาติธรรมชาติ ร้อยเวรหน่วยสอบสวนตำรวจทางหลวงสมุทรสงครามรับแจ้งเหตุ อุบัติเหตุรถชนกัน บริเวณแยกวังมะนาว กิโลเมตรที่ 125-126 ถนนเพชรเกษม ตำบลวังมะนาว อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี หลังจากรับแจ้งเหตุจึงรีบรุดไปสอบสวนที่เกิดเหตุพร้อมด้วยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถาน ในที่เกิดเหตุพบรถทัวร์สายกรุงเทพทุ่งสงหมายเลขข้างรถ 998-1 ทะเบียน 11-3969 กทม จอดอยู่กลางถนน และพบรถเบนซ์รุ่น 500 SEL สีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียน 9 ทท1525 กทม พุ่งชนด้านข้างรถทัวร์ในสภาพรถเบนซ์แหลกยับเยินทั้งคัน ด้านหน้ารถเบนซ์นั้นพบศพผู้เสียชีวิต2รายเป็นหญิงและชายเจ้าหน้าที่มูลนิธิใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมง จึงเอาร่างผู้เสียชีวิตทั้งคู่ออกจากซากรถได้ ก่อนจะนำร่างไปไว้ที่วัดในจังหวัดเพชรบุรีก่อน ภายในรถนั้นพบเทปเพลงของวงยูโฟจำนวน 5 ตลับใหม่เอี่ยมยังไม่ได้แกะพลาสติกที่หุ้มออก นอกจากนั้นยังพบหลักฐานเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตที่เป็นชาย คือนายภัทรพงศ์หรือเบียร์สุทธิพันธ์อายุ 21 ปี เป็นนักร้องนำวงยูโฟส่วนฝ่ายหญิงคือนางชลาลัยซานิเซรุจิอายุ 28 ปี เจ้าหน้าที่สอบสวนเพิ่มเติมได้ความว่าก่อนเกิดเหตุนายภัทรพงศ์หรือเบียร์ยูโฟนักร้องวัยรุ่นชื่อดังขับรถเบนซ์รุ่น 500 SEL ออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปทำธุระทางภาคใต้โดยมีนางชนาลัยนั่งมาด้วยด้านหน้าโดยรถวิ่งมาตามถนนเพชรเกษมขณะที่รถแล่นมาถึงบริเวณสามแยกวังมะนาวมีรถทัวร์สายกรุงเทพทุ่งสงวิ่งมาจากสายใต้เข้ากรุงเทพเลี้ยวเข้าถนนสายธนบุรีปากท่ออย่างกระทันหันจนเป็นเหตุให้รถเบนซ์ของนายภัทรพงศ์พุ่งชนรถทัวร์อย่างแรงเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเป็นเหตุให้นายภัทรพงศ์หรือเบียร์ยูโฟนักร้องหนุ่มชื่อดังแห่งยุคและนางชนาลัยเสียชีวิตทันทีส่วนผู้โดยสารบนรถทัวร์นั้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและคนขับรถทัวร์ได้อาศัยจังหวะชุลมุนหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุไป สำหรับนายภัทรพงศ์หรือเบียร์นั้นเป็นนักร้องนำวงบอยแบนด์ชื่อดังแห่งยุคยูโฟซึ่งกำลังเป็นที่ชื่นชอบของกลุ่มวัยรุ่นเป็นอย่างมากสังกัดบริษัทคีตาเร็คคอร์ดจำกัดที่ผู้ตายพร้อมด้วยเพื่อนอีก3คนนั้นได้ร่วมกันออกอัลบั้มชุดแรกเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วหรือปี 2535 ในชื่อชุดยูโฟโดยเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงทันทีก็คือเพลงปลื้มอกปลื้มใจและเพลงสักวันหนึ่ง เวลาต่อมาประมาณ 17:50 น.ผู้เป็นบิดามารดาของนายภัทรพงศ์พร้อมด้วยเพื่อนร่วมวงรวมทั้งญาติพี่น้องอีกประมาณ30คนได้เดินทางมาที่วัดถ้ำแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเพื่อติดต่อขอรับศพนายภัทรพงศ์ที่ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานนำศพมาเก็บไว้ที่วัดในขณะที่มีแฟนเพลงนับร้อยที่ทราบข่าวต่างเดินทางมาดูศพนักร้องหนุ่มจนแน่นวัด นายสันติบิดาของนายภัทรพงศ์ขออนุญาตเจ้าอาวาสวัดถ้ำแก้วเพื่อทำพิธีรดน้ำศพที่ศาลาบำเพ็ญกุศลโดยนายสันตินั้นเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพเป็นคนแรกท่ามกลางความเศร้าโศกของญาติพี่น้องหลังจากทางญาติพี่น้องรดน้ำศพเรียบร้อยแล้วจึงนำศพเบียร์ยูโฟนักร้องวัยรุ่นชื่อดังส่งวัดชลประทานรังสฤษฎิ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีโดยมีกำหนดการสวดศพบำเพ็ญกุศล7วัน ส่วนศพนางชนาลัยซานิเซรุจิปรากฏว่านายอับดุลลาอดีตนักการทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยซึ่งเป็นสามีพร้อมด้วยญาติได้เดินทางมารับศพเช่นกันโดยทางญาติให้มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานนำศพไปส่งที่วัดลาดพร้าวกรุงเทพมหานครส่วนที่วัดลาดพร้าวซึ่งเป็นที่ตั้งศพของนางชนาลัยผู้ยังมีตำแหน่งหนึ่งคือผู้จัดการวงสวอนวงดนตรีวัยรุ่นชื่อดังปรากฏว่าได้มีบรรดาญาติๆเดินทางมารอรับศพที่บริเวณศาลาวัดเป็นจำนวนมากและในจำนวนนี้ก็มีนักร้องนำวงสวอนมาร่วมด้วยคือนายทัศพงศ์หรือเต้พงศทัศน์ โดยเต้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากที่สมาชิกในวงทราบข่าวก็พากันช็อกไปหมดทุกคนเพราะก่อนหน้านี้ตนและคนในวงพร้อมกับเบียร์มักไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลาโดยก่อนที่เบียร์จะประสบอุบัติเหตุนั้นเจอกับตนครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่6มีนาคมที่ผ่านมายังพูดคุยหยอกล้อเล่นกันไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนนางชนาลัยหรือพี่อ้อยเป็นคนที่นักร้องในวงให้ความเคารพนับถือเพราะเป็นผู้จัดการวงเบียร์เองเรียกพี่อ้อยว่าแม่และก็ไปไหนมาไหนด้วยกันซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการไปทำบุญตามที่ต่างๆและก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุทราบว่าพี่อ้อยได้ชวนเบียร์ไปหาพระรูปหนึ่งทางภาคใต้แต่ก็มาประสบอุบัติเหตุเสียก่อนส่วนนางวัชราพรผู้เป็นมารดาของเบียร์ยูโฟนักร้องวัยรุ่นชื่อดังเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า ลูกชายเพิ่งกลับจากการแสดงคอนเสิร์ต หลังจากนั้นก็เข้านอนโดยเขียนจดหมายไว้ที่หน้าห้องว่าให้ปลุกตอน 11 โมงเช้าเพื่อที่จะกินข้าวโดยสั่งว่าให้ซื้อขนมจีนมาให้กินด้วยเพราะอยากกินมาเป็นอาทิตย์แล้ว ดังนั้นหลังจากปลุกลูกชายตามเวลาที่บอกไว้ ลูกก็มากินขนมจีนที่ซื้อให้ จากนั้นจึงมีโทรศัพท์มาจากเพื่อน หลังคุยโทรศัพท์เสร็จ กินอาหารเสร็จก็พูดคุยกันกระทั่งประมาณเที่ยงครึ่งนายภัทรพงศ์ก็ออกจากบ้าน โดยก่อนที่ลูกชายจะออกจากบ้านไปนั้นมีสิ่งผิดสังเกตอยู่ก็คือ ทุกครั้งที่ออกจากบ้านนายภัทรพงศ์จะยกมือไหว้แต่ครั้งนี้กลับทำท่าล้อเล่นแล้วบอกว่า bye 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 กลับไปกลับมาพูดจาอยู่อย่างนั้นถึง3ครั้ง โดยครั้งสุดท้ายก่อนออกไปก็บอกว่าคราวนี้ไปจริงๆแล้วนะ ซึ่งหลังจากนั้นตนก็ไม่ได้เห็นหน้าลูกชายอีกเลย กระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นดูข่าวทางโทรทัศน์ จึงได้ทราบว่าลูกชายเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วนั่นเอง จากการเปิดเผยของพนมผู้ระยะ ผู้จัดการวงดนตรียูโฟซึ่งจริงๆแล้วพนมเป็นนักร้องนักดนตรีวงสวอนอยู่ด้วยนั้น จึงทราบว่านายภัทรพงศ์หรือเบียร์กำลังจะเดินทางไปไหว้พระที่จังหวัดเพชรบุรี โดยก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้นทราบว่านายภัทรพงศ์มีความรู้สึกอึดอัดในใจเปรยให้ตนทราบว่าดวงไม่ค่อยดี จึงได้นัดแนะกับนางชนาลัยซึ่งเป็นผู้จัดการวงสวอนไปทำบุญที่จังหวัดเพชรบุรี แต่นึกไม่ถึงจริงๆว่าจะมาจบชีวิตลงโดยไม่มีโอกาสได้ไปไหว้พระตามที่ตั้งใจ โดยผลงานของนายภัทรพงศ์หรือเบียร์นั้นนอกจากการร้องเพลงแล้ว ปรากฏว่ายังประกอบอาชีพนายแบบเสริมด้วย โดยเป็นนายแบบโฆษณารถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าโนวาคู่กับเล็กไอศูนย์พระเอกทีวีชื่อดัง อย่างไรก็ตาม ผู้สื่อข่าวทราบว่านายภัทรพงศ์มีโครงการที่จะแสดงละครเรื่องช่างมันฉันไม่แคร์กับแกรมมี่ด้วย แต่ต้องมาพบจุดจบเสียก่อน ส่วนนายสมพงษ์วิสิทธิ์วานิชผู้บริหารบริษัทคีตาต้นสังกัดของวงยูโฟเปิดเผยว่าเสียใจกับการจากไปของศิลปินคนนี้มาก ไม่น่าที่จะด่วนจากไปตั้งแต่ยังหนุ่มแน่น เพราะเป็นเด็กที่มีอนาคตไกลคนหนึ่ง โดยในเดือนหน้านี้นายภัทรพงศ์หรือเบียร์ก็มีโครงการที่จะต้องเข้าห้องอัดออกอัลบั้มชุดที่2แล้วด้วยซ้ำไป ยูโฟเป็นวงดนตรีบอยแบนด์ชื่อดังแห่งยุค 90 สังกัดค่ายคีตาเร็คคอร์ดหรือคีตาเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเอง โดยยูโฟนั้นออกอัลบั้มแรกเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2535 ในชื่ออัลบั้มยูโฟก่อนจะโด่งดังเป็นพลุแตกในอัลบั้มเดี่ยวยูโฟนั้นประกอบไปด้วย4หนุ่มที่มีหน้าตาหล่อเหลา มีความสามารถในด้านการร้องเพลง คือนิกนภัทร อัศวชานนท์ นิก พิสิทธิ์ หรือยานวรุษสุทธิวาฒซันนี่ คมสันสว่างไสว เคน และภัทรพงศ์สุทธิพันธ์ เบียร์ แต่ภายหลังที่เกิดเหตุร้ายขึ้นกับเบียร์ทางวงจึงต้องเสริมเพิ่มสมาชิกเข้ามาอีกหนึ่งคนนั่นก็คือศิวกรชุ่มชื่น จิมมี่ ซึ่งเข้ามาร่วมงานตั้งแต่อัลบั้มชุดที่ 2 เป็นต้นไป หลังจากนั้นยูโฟจึงได้ออกอัลบั้มชุดที่ 2 ในชื่อชุดอัลบั้ม 8 ขา 4 คน ในปีพุทธศักราช 2537 ซึ่งเป็นอัลบั้มที่มีเพลงฮิตมากมายอีกหลายเพลงด้วยกัน อาทิเช่นเพลงไม่ได้คิดที่รักของคนอื่นกอดเธอไว้เป็นต้น หลังจากนั้นถัดมาอีก1ปี ในปีพุทธศักราช 2538 ยูโฟออกอัลบั้มที่ 3 ในชื่ออัลบั้มวันยูโฟมีดีที่ไม่เต้น โดยอัลบั้มนี้นั้นนับเป็นอัลบั้มพิเศษ โดยนำเสนอในรูปแบบของการประสานเสียงด้วยการนำเพลงเก่าของค่ายคีตาที่ได้รับความนิยมกลับมาทำใหม่ และโชคร้ายก็มาเยือนสี่หนุ่มยูโฟอีกครั้ง ในขณะที่พวกเขากำลังมุ่งมั่นที่จะทำอัลบั้มที่ 4 อยู่นั่นเอง ค่ายเพลงอันเป็นที่รักของพวกเขาคีตาเอนเตอร์เทนเมนต์ต้องปิดตัวลง และนั่นจึงทำให้ยูโฟต้องยุติลงไปโดยปริยาย หลังจากนั้นนิกจึงหันไปทำธุรกิจด้านโปรดักชัน โดยจิมมี่กับเคนก็หันไปทำธุรกิจเบื้องหลัง คงเหลือเพียงซันนี่ที่ยังโลดแล่นอยู่เบื้องหน้าในวงการบันเทิง โดยซันนี่นั้นยังมีงานแสดงและงานร้องเพลงเป็นระยะระยะกันลืม กระทั่งในที่สุดวันหนึ่ง ก็ช็อกสังคมด้วยการเปิดตัวว่าเป็น LGBTQ และหลังจากนั้นผู้คนก็ได้เห็นซันนี่ยูโฟในอีกมุมหนึ่ง เป็นมุมสดใสร่าเริง เป็นมุมที่เป็นตัวของตัวเอง และผู้คนในสังคมต่างก็ล้วนยินดีปรีดาไปกับเธอด้วย แต่ในระหว่างนั้นเอง เจ้าตัวกลับมีโรคร้ายที่ไม่สามารถจะเอ่ยบอกใครได้ เนื่องจากความเป็นคนใจแข็งและไม่ต้องการขอความช่วยเหลือจากใคร ซันนี่ยูโฟมีอาการเป็นไทรอยด์นอกจากนั้นยังพบว่ามีอาการเป็นมะเร็งอีกด้วย แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้เอ่ยปากขอร้องจากใคร ยังประกอบอาชีพในวงการบันเทิงเท่าที่มี กระทั่งวันหนึ่งก็หันเหไปสู่วงการโหราศาสตร์ ด้วยการกลายไปเป็นหมอดู กระทั่งเวลา 15:30 น.วันที่ 18 กรกฎาคม 2565 พันตำรวจตรีจุฑาพงษ์ ชาญดิลกโชติ สารวัตรสอบสวน สน.วังทองหลาง รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิต เหตุเกิดหน้าอาคารศรีวราการ์เด้น ตึก 2 ซอยทาวน์อินทาวน์ แขวงพลับพลา เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร จึงรุดไปที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แพทย์เวรสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญู ที่เกิดเหตุเป็นอาคารที่พักอาศัยสูง 7 ชั้น พบศพนายยานวรุษสุทธิวาทหรือซันนี่ยูโฟศิลปินบอยแบนด์ชื่อดังยุค 90 อายุ 50 ปี จากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าก่อนหน้านี้ซันนี่ยูโฟป่วยเรื้อรังด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษมานานหลายเดือน มีสภาพร่างกายซูบผอมเป็นผู้ป่วยติดเตียง แต่เจ้าตัวไม่อยากเป็นข่าว ทางนิติบุคคลของอาคารเข้าไปดูแลให้ความช่วยเหลือมาตลอด กระทั่งวันนี้พบว่าอาการของซันนี่ยูโฟทรุดหนัก ไม่น่าจะปล่อยไว้ได้อีก จึงตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาช่วยเกลี้ยกล่อมทำการเจรจา เพราะซันนี่ยูโฟไม่ยอมไปโรงพยาบาลเลยก่อนหน้านี้ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสน.วังทองหลางเดินทางมาถึง จึงได้ขึ้นไปที่ห้องพักชั้น 4 และได้เคาะประตูเรียกก่อนขออนุญาตเดินเข้าไปในห้องโดยเจ้าหน้าที่พร้อมนิติอาคารได้เจรจาว่าขอนำตัวไปส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นซันนี่ยูโฟก็ยินยอมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงประสานไปทางกู้ชีพนเรนทรและสาธารณสุขเขตวังทองหลางให้เข้าตรวจสอบภายในห้องพัก โดยระหว่างรอรถกู้ชีพศูนย์นเรนทรมารับซันนี่นั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวซันนี่ลงมารอรถกู้ชีพด้านล่างอาคารแต่ในระหว่างที่รอรถอยู่นั้นเกิดอาการช็อกหมดสติไปเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์พยายามทำ CPR ยื้อชีวิตนานกว่า 15 นาทีแต่ไม่เป็นผลก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมาทางด้านนายนิกนภัส อัศวชานนท์หรือนิคยูโฟเพื่อนร่วมวงยูโฟกล่าวว่าเพื่อนสนิทของซันนี่โทรศัพท์แจ้งตนว่าซันนี่เสียชีวิตแล้วรู้สึกตกใจมากยังคิดว่าเพื่อนอำเล่นแต่เจ้าตัวยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงจึงตัดสินใจรีบโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งการเสียชีวิตก่อนเดินทางมาดูศพเพื่อน ยอมรับว่าซันนี่เป็นคนใจแข็งมีปัญหาหรือเจ็บป่วยหนักขนาดไหนไม่เคยบอกเพื่อนฝูงหรือขอรับความช่วยเหลือจากใครในวงได้เจอกันครั้งสุดท้ายในงานคอนเสิร์ตของคีตาเร็คคอร์ดเมื่อ2 ปีที่แล้วยังติดต่อเรื่อยมาทางไลน์เพิ่งมาขาดการติดต่ออย่างสิ้นเชิงเมื่อประมาณ6 เดือนที่แล้วที่ผ่านมาตนทราบแค่ว่าเพื่อนเป็นไทรอยด์และเพิ่งจะทราบเมื่อสักครู่ผ่านจากนิติคอนโดว่านอกจากไทรอยด์แล้วซันนี่ยังเป็นมะเร็งที่ช่องท้องอีกด้วย นายนิกนภัสกล่าวว่าทางนิติคอนโดได้รับแจ้งจากเพื่อนข้างห้องของซันนี่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาว่ามีกลิ่นเหม็นทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าซันนี่ยูโฟพักอาศัยอยู่ภายในห้องพักบนชั้น 4 เพียงลำพังกับสุนัขที่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนอีก2 ตัวโดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือพบว่าห้องพักนั้นเลอะเปื้อนไปด้วยขนและมูลสุนัขลักษณะคล้ายไม่ได้ทำความสะอาดห้องมานานอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่นำร่างของซันนี่ยูโฟส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงก่อนจะประสานให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ยานวรุษสุทธิวาฒหรือซันนี่ยูโฟ เกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2515 สิริรวมอายุปัจจุบันได้ 50 ปี การศึกษาจบปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตในช่วงวัยรุ่นนั้นซันนี่ได้เข้าประกวดเวทีสยามกลการและอีกหลายเวทีและจากนั้นก็รวมทีมกับเพื่อนส่ง demo เพลงในนามวง Dangerous Four ไปหลายๆค่ายก่อนที่ท้ายที่สุดจะได้เซ็นสัญญากับค่ายคีตาเร็คคอร์ดและมีอัลบั้มแรกอย่างอัลบั้ม U4 ที่ทำให้ซันนี่และเพื่อนๆในวงมีชื่อเสียงเพียงข้ามคืน ซันนี่มีปัญหาชีวิตเรื่องงานเรื่องสุขภาพทั้งอาการป่วยไทรอยด์เนื้องอกในถุงน้ำดีต้องพักรักษาตัวและหมดค่าใช้จ่ายไปเป็นจำนวนมากท้ายที่สุดในบั้นปลายของชีวิตเธอผันตัวมาเป็นหมอดูเพื่อสร้างรายได้เป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงชีพประจำวันพร้อมกับหมาที่เธอรักอีก2 ตัวหลังจากต่อสู้กับโรคร้ายนานาที่รุมเร้ามานานนับปี วันที่ 18 กรกฎาคม 2565 ซันนี่ยูโฟหรือนายยานวรุษสุทธิวาฒก็ออกเดินทางไกลสู่สัมปรายภพอันไกลโพ้น กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel